เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวการ์ดตัวละครนะครับผมซึ่งการ์ดตัวละครณประจำวันนี้ ซึ่งไม่ใช่นะครับผมมันเป็นเลหลังนะครับผมเป็นการ์ดเลหลังก็ถามว่าผมทำไหมทำครับแล้วหมดไปเท่าไหร่ก็ประมาณ 7,000 กว่าเพชรแม่งไอ้เหี้ยคือหมดเยอะคือถามว่าหมดเยอะไหมก็หมดถือว่าพอตัวอยู่ถือว่าพอตัวอยู่นะครับผมก็สิ่งที่ได้มาเอาจริงๆคือผมแลกไปแล้ว บางตัวด้วยนะครับผมคือเนี่ยตามเนี้ยเลยเนี่ยคือตอนเนี้ยสิ่งที่จะได้นะไอ้สวิตเชลแม่งจะได้และจูน่าด้วยนะครับผมแล้วก็ ผมจะได้บียองแต่เอาจริงๆนะไอ้เผยเพที่ถูกปลูกกับเจ้าหญิงเดียวด้าคือผมได้แบบคือได้จนเอียนแล้วนะครับผมคือแบบมันได้จนแบบคือได้จนเหยียบเอียนมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าวิธีการหานี่วิธีมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเควิธีการหาก็ให้คุณสำหรับสุ่มใบนี้ครับผม คือสุ่มไอ้กล่อง200เพชรไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมปุ่มไอ้กล่องไอ้200เพชรก็สุ่มไปปุ๊บมันมีโอกาสที่แบบว่า rate drop คือ rate drop ผมว่าส้นตีนมันก็ส้นตีนจริงอะไอ้เหี้ยบางทีแม่งคือไอ้สิ่งที่ไม่อยากได้มันก็ได้ไอ้สิ่งที่ได้มันก็ไม่ได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะบอกว่า คือ มันแลกถ้าสมมุติว่าถ้าจะตั้งใจแลกนะผมรอบียองอ่ะผมจะแลกบียองเพราะว่าผมขาดธนู master คือผมขอธนู master แค่อันเดียวอ่ะ แค่นี้กูก็ปิดเว้นแล้ว แล้วก็ไอ้ปัจแจคือผมได้ฟรีมา2ใบด้วยไงก็เลยแบบส่วนจูน่าก็สุ่มมาเล่นๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีว่ามันมีอะไรบ้างให้สะสมดาโกน่าร่มอย่างคือ3ใบด้วยกันแล้วก็สะสมการ์ดตัวละคร3ใบนะครับผมก็คือตั้งแต่เจ้าหญิงน้ำแข็งเชฟหมีดำแล้วก็วันสุดท้ายนาโอมินะครับผมเพื่อแลกตามนี้นะครับผมส่วนของจูน่า ไอ้ส่วนของไวเรนบียองและก็ไอ้เกรซตัวส้นตีนนั่นแหละครับผมให้สะสมดาโกน่าดาวนะครับแล้วก็สะสมการ์ดตัวละครไอ้3ใบนะครับผมก็ ตามนี้ครับผมส่วนวงกลมก็ให้สะสมไอ้พวกดาโกน่าวงกลมแล้วก็สะสมชุดพวกการ์ดตัวละครต่างๆอย่างละ3ใบเพื่อแลกพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหาว่าคือถามว่าไอตอนลงลีดอะมันไอ้นี่ไหมมันก็ คือผมก็เรียบร้อยนะ9 win เหี้ยคือกว่าจะเก็บอะแม่งขึ้นไหนนะโดยเฉพาะตาที่9คือผมเจอยุนลังคือเป็นการ์ดตัวละครที่ถือว่าส้นตีนมากเลยส้นตีนส้นตีนสัสๆเลยนะครับผมแม่งคือแบบโอ้โห ต้องมี buff อะคือ buff ต้องปะทะ buff อะเอาจริงๆ buff ต้องปะทะ buff อะแม่งถึงจะสู้ได้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่า คนในบ้านมันมีอะไรบ้างคือแบบผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะแต่แค่ว่าคือให้เวลากูพักบ้างเหอะโอ้จริงๆนะครับผมโอเคส่วนไอ้พวกตรงแถวด้านล่างผมจะไม่อธิบายนะครับผมคือผมจะบอกว่ามันมีคนมารีวิวซึ่งมีคนมาขอคอมเมนต์เรื่อง เกมไอ้นี่ครับผมเกมสาวน้อยกีตาร์คือผมก็พยายามทำอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่พยายามมันพยายามทำอยู่แต่ว่าเวลามันไอ้นี่มันบีบอะนะครับผมก็โปรดเข้าใจกันหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ทำมาแหละนะครับผมโอเคซึ่ง เดี๋ยวผมขอทำการคือผมขอรวมก่อนแล้วกันคือสิ่งที่ผมอยากได้นะไอ้ธนู master มึงต้องมาแล้วนะครับผมธนู master มึงต้องมาถ้าไม่มานี่คือโกรธอะคือแบบกูโกรธหนักมากเลยนะครับผมโอเคให้ใช้ดาโคโนดาวโอเคเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะผมมานะครับ เอาละครับผมก็กลับมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่นะครับผมคือตุ๊กตาโหแผ่นดาโกน่าล้วนๆ20 คู่เอ้ย10 คู่ด้วยกันนะครับผมโดยเป้าหมายกูขออย่างเดียวธนู1ใบนะครับผมธนู1ใบแค่ธนูอ่ะ เปิดมาปุ๊บกูจบเลยนะครับผมคือจบเลยมันไม่มีอะไรมากนะครับผมธนู1ใบนะครับส่วนวงกลมก็เดี๋ยวผมค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมโอเคมาใบแรก ใบแรกมาใบแรกเป็นสมุดอัญเชิญเกรซเหี้ย แม่งมาบ่อยมากเลยใบที่2ครับเปิดมา ร่วม สมุดอัญเชิญเกรซอะไรวะเนี่ยโอเคใบที่3ครับ เชี่ยแม่งคือแบบอัตราการสุ่มคือแบบกูส้นตีนมากเลยใช่ไหมถามจริงโอ้โหสมุดอัญเชิญเกรซ เหนื่อยมากใบที่4ครับโอ้โห โอเคสมุดอัญเชิญเกรซมึงจะบ้าไหมเนี่ยกูถามจริงใบที่5ครับมามึงเอาดีๆไหมกูก็ได้กูไม่ได้ว่าอะไร โอ้ใบที่5สมุดอัญเชิญเกรซอีกแล้วใบที่6ครับ คือถ้าเกิดแม่งได้สมุดอัญเชิญเกรซนี่คือกูกรีดอีกอีเหี้ย โอ้ย ใบที่7ครับคือนี่แพ็คที่7แล้วนะ แพ็คที่7โอ้โหสมุดอัญเชิญเกรซ โอ้แพ็ค8อะไรวะเนี่ยแม่งเดี๋ยวคือแบบ มึงจะให้แต่สมุดอัญเชิญเกตนะใบที่9ครับ โอ้โห แพ็คที่9ชุดที่9ชุดที่9โอ้โห สมุดอัญเชิญเกตชุดสุดท้ายครับชุดที่10อ่ะดูดิมึงจะให้อะไรดูดิมึงจะให้อะไรมึงจะอะไรกู กูขอบใจมากเลย โอ้โห คือสรุปนะกูรวมคือที่กูเสียเวลามัน10 นาทีให้กูมารวมแล้วคือสิ่งที่รวมได้ คือเพื่อเอาสมุดเกตมาเนี่ยนะ ไอ้ห่าโอ้โห คือแบบผมแลกแบบแลกรัวๆได้เลย เนี่ยคือแบบแลกรัวๆเลยอะแลก แลก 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 เอาไปเป็นวัตถุดิบอะรอเถอะ <laughs> คือแบบโอ้โหมึงส้นตีนมากเลยนะครับผม โอเคก็ ธนูยังไม่ได้สักทีนึง คือแบบเหนื่อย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  คือเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ผมว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้แหละ เหนื่อยเหนื่อยอยู่โคตรๆเลยนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ก็ผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย